สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Most News ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาเรียนรู้ข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันกับดิฉันนิสนาวณีสอนค่ะ
ผมวิชัยวรธานีวงศ์ครับ
วันนี้นะคะต้องบอกว่ามีข่าวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มของเราค่ะ เพราะว่าทางด้านของสสวทค่ะอาจารย์คะตอนนี้เริ่มให้บริการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ
รวมไปถึงสื่อดิจิทัลอย่าง อีบุ๊กค่ะ ซึ่งนะคะเนื้อหาเนี่ยก็จะเหมือนหนังสือที่ใช้ในการเรียนการสอนทุกประการ แต่ว่าจะมีเพิ่มในเรื่องของภาพเคลื่อนไหวแบบสามมิติเข้ามาด้วย
นั่นแปลว่าการเรียนการสอนของเด็กในสมัยนี้นั้นจำเป็นอาศัยวิทยาศาสตร์นะฮะเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาทำให้พวกเขาได้เรียนรู้อะไรได้กว้างขวางมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นเดียวกันในสกู๊ปของช่วงของ
ค่ะ
Most Issue นะครับเราก็จะได้เห็นนะฮะว่าประเทศเกาหลีใต้เขาพัฒนาคนของเขาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
กับการรับมอบนะฮะกับโครงการที่ชื่อว่า
อืม
Samsung Smart School รายละเอียดเป็นอย่างไรต้องติดตามกันครับ
โอ้วันนี้น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับ Most News ของเราในวันนี้ค่ะ และช่วงแรกของเรานะคะ เราไปติดตามข่าวสารกันเลยในช่วง Most on the Move ค่ะ
เริ่มต้นในช่วงของ Most on the Move นะครับเรื่องราวข่าวสารในวงการพลังงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเรามีโอกาสได้นำเสนอกันอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับนั่นก็คือเรื่องของความร่วมมือนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ
ค่ะ
หลายๆกลุ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม นักวิจัย
อืม
แล้วก็ใครก็ตามแต่ที่ไปเกี่ยวข้องกับพลังงานปรมาณูเพื่อสันติจำเป็นจะต้องมีความรู้กับน้องนุ่ม
ค่ะ ค่ะนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าหากใช้ผิดใช้พลาดไปอันตรายเกิดขึ้น มันก็จะลำบากกันไปหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นที่มาของการจัดสัมมนาเขาเรียกว่าเป็นสมัชชาปรมาณูเพื่อสันตินะฮะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ เมื่อบ่ายวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือปส.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมกับผู้แทนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เปิดแถลงข่าวจัดงานสมัชชาปรมาณูเพื่อสันติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ Thai Atom for Peace Expo ที เอ พี อี สองพันสิบสี่ ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ณ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานครโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมุ่งหวังในการสร้างหรือขยายเครือข่ายความร่วมมือทางด้านงานปรมาณูทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งภายในงานได้มีการจัดการเสวนาเพื่อชี้แจงถึงความเป็นมาในการจัดงานในครั้งนี้ และการมีส่วนร่วมของทางฝ่ายของปส.ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ความสนใจและทำวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านนิวเคลียร์ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดทางสันติในด้านต่างๆ อาทิด้านการเกษตร ด้านการแพทย์ และด้านอุตสาหกรรม ทางด้านคุณสุพันธ์แสงทองเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้กล่าวว่าบทบาทของทางปส.มีหน้าที่ในการดำเนินการประสานงานความร่วมมือและสนับสนุนจากทางทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศและได้กล่าวถึงการจัดงานสมัชชาปรมาณูเพื่อสันติในครั้งนี้ว่าผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือการได้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายเพื่อจะสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งสามารถผลักดันไปสู่การเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในกลุ่มอาเซียนไปฟังเสียงท่านเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกันครับ
ของเราก็คือหมายว่าบทบาทของเราก็คือหนึ่งเมื่อจากเรามีทะเบียนนักวิจัยอยู่ในมือเราแล้วเพราะว่าเราเป็นตัวแทน ไอ เอ ประเทศประเทศไทยนะครับเราก็จะต้องหนึ่งหน้าที่ของเราบทบาทของเราคือหนึ่งเราเชิญนักวิจัยที่มีในทะเบียนทั้งหมดมารวมกันนะครับอันที่สองเราก็ประสานงานกับทบวงการระหว่างประเทศว่าใครดูแลกลุ่มอาเซียนเอเชียแปซิฟิกนี้นะครับก็เชิญเขามาพูดเลยว่าไอเดียของเขาจะมีแนวทางยังไงเพื่อให้นักวิจัยเรารับทราบเพราะว่าโครงการที่เราจะนำเสนอนี้เป็นโครงการที่จะขอในปีห้าเก้าถึงปีหกหนึ่ง ต่อจากนั้นเราก็ แน่นอนนะหนึ่งนอกจากเชิญนะปสก็ต้องรับผิดชอบเรื่องสถานที่การเดินทางการลงทะเบียน ข้าวปลาอาหารมันธรรมดาครับคนคนเราจัดต้องดูแลทุกอย่างสื่อมวลชนเชิญนะครับนะครับ นอกจากจะไปดูตามที่พิธีกรเขาบอกมีนิทรรศการแล้วนะครับเรายังจะได้สัมภาษณ์กับนักวิจัย ได้สัมภาษณ์กับผู้แทนทบวงการระหว่างประเทศด้วยตนเองนะครับ คาดหวังที่จะเจอในคราวนี้นะผมว่าท่านอาจารย์ดรเมื่อกี้ท่านตอบสองท่านหนักแน่นนะครับส่วนเราคิดในส่วนตัวเราก็อยากได้เครือข่ายที่เข้มแข็งมีการสืบสืบเนื่องกันที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังแล้วเราอยากจะเป็นแกนนำในกลุ่มอาเซียนนี้ในเรื่องการผลักดันการร่วมมือกับ ไอ เอ เอ ครับ
อืมพูดถึงเป็นแกนนำของกลุ่มอาเซียนในในในกลุ่มประเทศอาเซียนเองเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์แนะนำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเขาอย่างไรบ้าง
คือจริงๆการใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในแต่ละประเทศมีความสนใจแล้วก็ผลักดันกันอยู่แล้วครับแต่ว่างานวิจัยท่านก็เห็นว่าต่างประเทศเขาก็มีอย่างอย่างหลากหลายนะครับแต่ว่าการนำมาใช้ประโยชน์ในขนาดสูงเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยหมายความว่าต่างประเทศก็ต้องมองภาพว่าถ้าทำแล้วจะเกิดผลกระทบอะไรกับประเทศเพื่อนบ้านบ้างเพราะ ไอ เอ เอ เขาควบคุมอยู่นะครับ อันนี้คือผมว่าทุกประเทศสนใจครับ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิมลปาสารพันธ์อาจารย์ภาควัสดุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้กล่าวถึงสาเหตุที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์และได้นำไปทำการวิจัยเพื่อศึกษาและต่อยอดไปสู่กระบวนการทางสันติในด้านต่างๆพร้อมทั้งมีการเตรียมผลงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานปรมาณูในทางสันติร่วมจัดนิทรรศการในงานนี้อีกด้วยไปฟังเสียงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิมลปาสารพันธ์กันครับ
ตรงส่วนงานสมัชชาตรงนี้นะคะ โดยส่วนตัวอาจารย์เนี่ยก็คือเราเริ่มต้นจากการที่เรามี activity ทางด้านนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปแสดงให้ตรงส่วนของงานเนี่ยได้เห็นว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์โดยการใช้กระบวนการทางรังสีเนี่ยมีประโยชน์หลากหลายนะคะ จากการพัฒนาวัสดุดังกล่าวเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่ เราก็สามารถเมื่อวัสดุที่ได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใช้ประโยชน์ใช่ปะคะ มันไม่ใช่ใช้ประโยชน์แค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่มันใช้ประโยชน์ได้ในทุกๆอย่างที่ประเทศไทยมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเกษตร ซึ่งมีมากในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสาขาการแพทย์รวมถึงอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปให้ความรู้หรือแสดงออกในเรื่องของงานวิจัยให้แก่บุคคลทั่วๆไปได้ทราบเนี่ยเขาก็จะได้ทราบมากขึ้นว่ามันมีอะไรมากกว่าความน่ากลัวที่เขามองเห็นอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นถามว่ามีบทบาทอย่างไร ก็คงเนื่องจากเป็นสถาบันการศึกษา เพราะฉะนั้นบทบาทก็คงจะเป็นส่วนของการให้ความรู้ การถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี และแสดงให้เห็นถึงความเจริญเติบโตของเทคโนโลยีในอนาคต
สำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมงานสมัชชาปรมาณูเพื่อสันติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักปรมาณูเพื่อสันติหรือปส หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับ หรือจะไปลงทะเบียนออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ครับ
ค่ะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
ค่ะ
พฤษภาคมนะคะ ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะคะใครที่สนใจก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะ
น่าสนใจมาก
หรือว่าไปกันที่โรงแรมรามาการ์เด้น
อ่าได้เหมือนกัน
กรุงเทพมหานครได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
ไปดูงานต่อไปกันค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการจัดฝึกอบรมนะคะ ทฤษฎีเชิงปฏิบัติมาตรวิทยาด้านมิติค่ะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ครับ
โดยทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ได้ร่วมกับบริษัทสุมิผลจำกัดนะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์รวมเครื่องมืออุตสาหกรรม และบริษัทมิตูโตโยประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตเครื่องมือวัดชั้นนำของโลก และบริษัท ยู เอ็ม บี เอเชียประเทศไทยจำกัดค่ะ ผู้จัดงานแสดงสินค้าเครื่องจักรกลและโลหะการ อินเตอร์แม็ก สองพันสิบสี่ นะคะ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมไบเทคบางนาค่ะ การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ ทฤษฎีเชิงปฏิบัติการมาตรวิทยาด้านมิติ ในสองหลักสูตรที่สำคัญค่ะ ก็คือเรื่องของความสำคัญและการสอบเทียบเครื่องมือวัดพื้นฐาน หลักสูตรที่สองนะคะ ก็คือการใช้และบำรุงรักษาเครื่องมือวัดละเอียดด้านมิติ และระบบคุณภาพค่ะทางด้านของท่านดรนรินทร์จันทวงศ์นักมาตรวิทยาฝ่ายมาตรวิทยามิตินะคะ ได้กล่าวว่า สำหรับภาคอุตสาหกรรมค่ะ ผลิตชิ้นงานได้ดีขึ้น และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น การขายก็จะดีขึ้นเป็นการส่งเสริมนะคะ เรื่องของผลผลิตทางด้านอุตสาหกรรม และจะมีหลักสูตร จี เอ แอนด์ ที อีกครั้งค่ะ ในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม ในครั้งนี้จะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครที่บริษัทสุมิผลนะคะที่อ่อนนุชซึ่งก็จะเป็นการต่อยอดจากการจัดงานในครั้งที่ผ่านมาที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครค่ะเราไปฟังเสียงกันให้สัมภาษณ์ของท่านดรนรินทร์จันทวงศ์นักมาตรวิทยาฝ่ายมาตรวิทยามิติกันค่ะ
เรามีจุดประสงค์ในการจัดงานนี้ก็เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการวัดงานตามพิกัด จี ดี แอนด์ ที นะครับ ซึ่ง มันจะมีหลักสูตรสาม สาม step ก็คืออันดับหนึ่งก็คือเรา ให้ความรู้ด้านทฤษฎีก่อน นะครับ เพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจว่า จี ดี แอนด์ ที คืออะไรมันมีพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ แล้วขั้นที่สองก็คือเป็นขั้นต่อมาเนี่ย เราเจาะลงไปในเรื่องของเครื่องมือวัดพื้นฐาน คือเครื่องมือวัดที่มีมีทั่วไปตามทุกโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น micro vernier หรือ dial gauge คือทุกโรงงานมีอยู่ ว่าวิธีถ้าเกิดคุณจะวัดค่าตาม จี ดี แอนด์ ที โดยใช้เครื่องมือพวกนี้ทำอย่างไร แล้วส่วนในขั้นที่สามก็คือเป็นขั้นที่สูงขึ้น ก็คือเราจะมองในเครื่องมือวัดชั้นสูง ได้แก่เครื่อง Coordinate Measuring Machine นะครับ หรือที่เรียกว่าเรียกว่า ซี เอ็ม เอ็ม แล้วก็เครื่องวัด roundness วัดความกลม วัดความหยาบผิว roughness นะครับ แล้วก็ทำในการวัดแบบเดียวกัน โดยที่ว่าถ้าเทียบกับเครื่องมือพื้นฐานแล้วเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดใช้เครื่องมือวัดชั้นสูง มันสะดวกขึ้นกว่ายังไงอ่าฮะเพื่อให้เขาเห็นความต่างและความเข้าใจตรงนี้นะครับ
โดยวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้งานเครื่องมือวัดชนิดต่างๆค่ะที่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีไปอย่างรวดเร็วตลอดจนการปรับปรุงรักษาและก็ทดสอบเทียบนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในระบบควบคุมคุณภาพในปัจจุบันค่ะดำเนินการฝึกอบรมโดยผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติบริษัทมิตูโตโยประเทศไทยจำกัดและทีมวิศวกรด้านเทคนิคนะคะของบริษัทสุมิผลจำกัด ไปดูกันที่ของเอ่อคุณพงษ์พันธ์ชัยกุลค่ะท่านเป็นผู้จัดการแผนกบริการลูกค้าบริษัทสุมิผลจำกัดนะคะได้กล่าวว่าเนื่องจากอุตสาหกรรมการผลิตค่ะงานระบบตรวจสอบคุณภาพเป็นระบบที่สำคัญทุกวันนี้ด้านการผลิตนะคะก็มีการแข่งขันที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของคุณภาพการผลิตและถ้าคุณภาพการผลิตนะคะคุณภาพดีแล้วก็จะเพิ่มมูลค่าการผลิตได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเราไปฟังเสียงค่ะของคุณพงษ์พันธ์ชัยกุลผู้จัดการแผนกบริการลูกค้าบริษัทสุมิผลจำกัดกันค่ะ
ก็ต้องโยงกันนะครับ เนื่องจากว่าในภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยงานทางด้านระบบ คิว ซี หรือระบบตรวจสอบคุณภาพเป็นระบบที่สำคัญนะครับ เราเองมีการพัฒนาโครงการนี้ร่วมกันในในโครงสร้างของเรามาโดยตลอดนะครับ โดยที่มีทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเนี่ยเป็นพี่ใหญ่นะครับ ในการที่จะเข้าสู่การอบรมของภาคอุตสาหกรรมมาต่อเนื่องนะครับ ความเป็นมาของการฝึกอบรมในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราต่อยอดกันมานะครับ จากเดิมเนี่ยเรามีการเข้ารับทำการฝึกอบรมในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมภายในโรงงานนะครับ แล้วก็เราก็มีการฝึกอบรมตามภาคต่างๆนะครับ ที่กระจายครอบคลุมทุกอุตสาหกรรม ครั้งนี้เป็นการจัดการแสดงงานแสดงสินค้าที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่งานนี้ค่อนข้างมีเวลาจำกัดนะครับ ผู้เข้าอบรมคงจะได้รับความรู้เท่าที่ต้องการไม่ได้เยอะนะครับ ตอนนี้เรามีโครงการร่วมกับทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับก็มีการจัดฝึกอบรมที่เป็นลักษณะ ชั้นสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ปัจจุบันทำเสร็จไปแล้วหนึ่งคอร์สนะครับที่ทางภาคตะวันออกนะครับในเดือนหน้าคือในเดือนมิถุนายนเราจะเริ่มการฝึกอบรมอีกครั้งหนึ่งสำหรับอุตสาหกรรมทางด้านภาคกลางนะครับแล้วทางบ้านด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งจะจัดที่สำนักงานใหญ่ของเราที่ถนนอ่อนนุชนะครับ
สำหรับงาน Intermac and Subcon Thailand สองพันสิบสี่ นะคะ ก็เป็นงาน